Dollar มันจะสะอาดไหมบ้านน่ะ คนนึงกวาด คนนึงแทะ ฮะ ไม่สนใจอีก สายจับโยนลงหน้าบ้านแล้วไปคาบมาเหมือนเดิม Dollar มันจะสะอาดไหมอะบ้านน่ะ ฮะ ฮะ มันจะสะอาดป่ะ ดูเนี่ย แทะตั้งแต่ไม้หน้าสามจะเหลือเท่าไม้จิ้มฟันแล้วนะ หืม มันจะสะอาดไหมอะ ไอ้เต้า Dollar ยังไม่สนใจ ไม่สนใจ ฮะ อยู่แทะก่อนได้ป่ะ ให้มีกวาดบ้านก่อนได้ป่ะ หืม ไม่สนใจกันเลยอะ ไม่สนใจกันเลยอะหมา ได้ไหม Dollar ครับ Dollar ครับ